ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันอังคารสีชมพูนะฮะแล้วก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ ฟีรัชดลนอสุวรรณทางหน้าจอ Nation TV ช่อง 22 นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงข่าวประเด็นร้อนๆแบบ issue นะฮะในช่วงของบันเทิง On Stage นั้นมีอะไรบ้างติดตามกันเลยดีกว่าครับ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาครับเป็นวันคริสต์มาสที่เห็นโมเมนต์ความสุขผ่านโลกออนไลน์มากมายฮะเริ่มกันที่บ้านของผู้จัดการดาราและก็ผู้จัดชื่อดังอย่างเอ ศุภชัยฮะที่เปิดอาณาจักรศรีวิจิตรจัดปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ล่วงหน้าแน่นอนครับว่างานนี้นั้นสาวอั้มพัชราภาตัวแม่แห่งวงการบันเทิงก็ไม่พลาดที่เด็ดกว่าก็คือกิจกรรมฮือฮาอย่างหนุ่มสาวตกน้ำที่จัดมาให้สนุกกันโดยเฉพาะแถมพี่เอ ศุภชัยนั้นก็ลงทุนยอมนั่งแท่นให้พี่อ้ำปาถ้าตกน้ำขึ้นมาก็รับไปทันทีทองคำ2 บาทแบบจุกๆขณะที่พี่อ้ำนั้นครับเห็นภาพของรางวัลปุ๊บก็หายไมเกรนปั๊บเลยทีเดียวภาพบรรยากาศนั้นจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมดีกว่าครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวของพ่อเจและก็แม่ปิ่นครับแม้ว่าสถานะนั้นจะเปลี่ยนไปจากสามีภรรยาเหลือเพียงความเป็นพ่อแม่ของลูกทั้ง3คนแต่ล่าสุดนั้นก็ทำแฟนคลับของบ้านวัฒนศิลป์ใจฟูมากเลยทีเดียวครับเมื่อเจ้าขุนได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกลงอินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่กำลังเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสแถมยังมีภาพวิดีโอประกอบด้วยเรียกว่าอบอุ่นแฮปปี้อย่างมากฮะ